ครับสวัสดีครับนะฮะวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ภารกิจคืนนี้นะครับผมจะพาพี่ๆนะฮะ ไปวัดแห่งหนึ่งนะครับ วัดแห่งนี้เขามีป่าช้าเก่าอยู่ นะครับ เอ่อ ป่าช้าแห่งนี้เมื่อสมัยก่อนนะครับ มีคนเสียชีวิต จากอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาจะเอาศพเนี่ย ไปเผาเชิงตะกอนตรงนั้นนะครับ แล้วก็จะฝังบริเวณนั้น แต่ปัจจุบันเนี้ย ไม่มีแล้วเชิงตะกอนนะครับ จะ วัดแห่งนี้ก็จะสร้างเมรุขึ้นมาขึ้นมาใหม่นะฮะทับป่าช้าตรงนี้นะครับแต่ แต่นะครับ พี่ที่ไปหาข้อมูลมานะครับเขาบอกว่าบริเวณตรงนี้ ยังมีกระดูกนะครับ กระดูกที่หลงเหลือจากการเผา ที่พวกที่ที่ ญาติญาติอ่ะเอาเก็บไปไม่หมดนะครับบางครั้งก็จะเห็นหัวกะโหลกนะครับ หัวกะโหลกเลยนะนะฮะเดี๋ยวเราจะดูกันว่าเราจะไปเนี่ยครั้งเนี้ยเราจะเจอหัวกะโหลกไหมแต่กระดูกอะเจอแน่นอนนะครับความน่ากลัวระดับไหนนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ว่ามันจะน่ากลัวสักแค่ไหนนะครับเป็นป่าช้าเก่านะครับหน้าวัดแห่งหนึ่งนะครับที่ในจังหวัดอุทัยธานีนะครับเดี๋ยวรอเวลาสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปกัน โอเคครับไม่เสียเวลา รอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ใกล้ถึงแล้ว อยู่ข้างหน้าเรานะครับ ป่าช้าที่ผมว่านะฮะ นู่นครับพิรัตอยู่นู่นนะครับ ถนนเป็นกิโลนะฮะห่าง หมาเริ่มเห่าอีกแล้วนะครับ เฮ้ยตัวอะไรวะนะ เฮ้ยอะไรวะ นู่นครับนะฮะที่เราเดินมานะครับถนนอยู่นู่นนะครับ ผมอาจจะพูดเบานิดนึงนะฮะเพราะว่า ตอนนี้เราเข้ามาในบริเวณวัดแล้วนะฮะ ตรงนี้ครับนะฮะป่าช้าเก่า นะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างบนนะครับ หาทางขึ้นด้วยนะฮะ ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ครับตรงนี้น่าจะ มันป่ารกอ่ะ โอ้โหสอง สองฝ้าข้างทางเลยอะนะครับ บริเวณตรงนี้นะฮะเนี่ยนะครับเขาเจอนะครับ เริ่มกลัวเริ่มวังเวงแล้วครับ นี่แหละครับบริเวณป่าช้านะครับ ข้างหลังนะครับ เป็นป่าช้านะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไปดูกันนะครับ ไป ดูทางขึ้นก่อน ทางนี้เราก็ขึ้นได้นะครับแต่ว่ามันเป็นต้นไม้ซะเยอะนะฮะ เรากลัวพวกตัวพวกต่อแตนด้วยนะครับเพราะช่วงนี้มันหน้าฝนนะ เดี๋ยวเราไปขึ้นทางนู้นดีกว่านะครับ จากนี้ไปถนนก็ประมาณเกือบกิโลได้นะครับ หมาเห่าแล้วอ่ะ แต่เราก็ได้บอกทางวัดแล้วนะครับว่าเราจะเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนเนาะ หาทางขึ้นก่อนนะครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับต้องระวัง ป่าช้าอยู่นี่ครับนะฮะ ตอนนี้ที่เรายืนอยู่นะครับ โอ้โหดินยุบนะฮะดินยุบวบเลยฮะ ตรงนี้ดินยุบนะครับ น่าจะเป็นหลุมอะ ขอโทษนะครับ อันนี้เพิ่งเผาศพนะครับ เดี๋ยวดูดูบริเวณรอบๆก่อนนะครับ อืม อืม เนี่ยครับบริเวณนี้ครับเป็นป่าช้าเก่านะครับ ตรงไหนไม่รู้ฮะที่มี หัวกะโหลกอยู่นะครับผมกำลังหาอยู่ เขาว่าเขาเจอแล้วเขาฝังไว้นะครับ โทษนะครับ โอ้ยผมเจอแล้วนะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับตรงนี้เลยนะครับเขาบอกว่า นี่ฮะมีมีมีพวกแก้วน้ำ ช่วงนี้ช่วงฝนตกนะครับน่าจะหายหมดแล้วพวกอาหารนะครับ นี่ฮะตรงนี้แหละตรงนี้ครับนี่เห็นปะ เดี๋ยวผมจะดับไฟตรงนี้ก่อน นี่ครับตรงนี้เลยนะครับเห็นปะ ที่เขาว่าเขาเอารถแล้วก็กบนะครับ ปี๊บทุกปี๊บนะครับ เขาจะใส่กระโหลกกระดูกไว้นะครับ นี่เห็นไหมครับโทษนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ยังเป็น เก็บไม่หมดนะครับ หนึ่งที่แล้วนะครับทุกปี๊บเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เมื่อสมัยก่อนนะครับ เขาน่าจะเก็บแล้วไม่หมดนะครับก็เลยทิ้งไว้ที่วัดเลยนะครับ เนี่ยฮะ ทุกที่เลยครับเห็นไหมนะครับ โทษนะครับโทษนะ โทษนะครับ นี่นะครับ ทุกที่เลยครับ นี่นะครับ โอ้ย วังเวงจังเลยครับดูสิฮะ นี่ในป่าช้านะครับเนี่ย นะครับ คนเดียวนะครับเหมือนเดิมครับ ข้างล่างเนี่ยเป็นทางนะครับ เวลานี้น่าจะประมาณสักสี่ทุ่มนะฮะไม่มีรถวิ่งแน่นอนนะครับ เราจะไม่ไปยุ่งอะไรกับ สิ่งเหล่านี้นะครับเราจะเดิน ให้ชมอย่างเดียวนะครับ เยอะแยะหมดเลยนะฮะ มีชาวบ้านนะครับบางคนก็เห็นอ่ะนะครับผมบอกเลยแล้วกันนะครับยืนอยู่ตรงนี้บ้างนะครับ เห็นเป็นสองล่างนะครับ อยู่ตรง นี้บ้างครับตรง เมนเนี่ยครับ ตรงเมนนี่แหละนะครับเห็นอยู่ ชาวบ้านก็เห็นนะนะครับ อันนั้นก็ใช่นะครับกระดูกทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้เราพูดดังไม่ได้เนาะเพราะอยู่ในวัดนะครับเราอาศัยเสียงให้เบาที่สุดนะครับ ตรงนั้นเลยครับ นี่ครับ นี่ครับนะฮะ นี่ครับ หมาหอนแล้วครับ โอ้ยอะไรวะ หมาเริ่มหอนนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้เพิ่งมีงานศพนะครับ นู่นเป็นกองเลยครับ นะครับ นี่ก็ใช่นู่นก็ใช่นะครับ กลิ่นเหม็นนะครับเหม็น เหม็นพวกอันนี้เน่านะฮะ โคตรน่ากลัวเลยอะ อยู่คนเดียวด้วย ทั้งนั้นเลยครับ ปี๊บเก่าๆนะครับ ใส่กระดูกทั้งนั้นเลยนะฮะเนี่ย อุ๊ย โอ้โห เห็นไหมครับ เห็นปะนี่ครับ โทษนะฮะโทษนะนี่นะครับ นี่กระดูกตัวไหนก็ไม่รู้นะครับโทษนะ ทุกปี๊บเลยครับมีทุกปี๊บเลยนะครับ เหม็น ผมได้กลิ่นเหม็นนะครับ ทั้งนั้นเลยนะฮะเนี่ย นี่เมนนะครับ ดับไฟ โอ้โห โคตรโคตรเลย โคตรโคตรเลยนะครับ อืมตรงนี้เหม็นนะครับ ปึ๊บ อือหือ เออความรู้สึกนะครับตอนนี้นะครับ มีเสียงหมาหอนแต่อยู่ไกลนะครับ เสียงจิ้งหรีดความมืดนะครับและกลิ่นดอกไม้ที่เน่าๆนะครับ ที่เพิ่งมีงานศพไปไม่นานนะครับ แล้ว ขนลุกครับเปิดไฟครับ ทั้งนั้นเลยครับนะฮะนี่ก็ใช่นะครับนี่ก็ใช่นะครับ ครับทั้งนั้นเลยนะฮะ นู่นกระดูกทั้งนั้นเลยนะครับ ไป ดูข้างล่างต่อนะครับ อุ้ย อุ้ย ลงก่อนดีที่สุดนะครับ ขนลุกขนชัน นะครับเราลงมาแล้วนะครับเมื่อกี้เราอยู่ด้านบนนู้นนะฮะ บริเวณนี้ทั้งบริเวณนะครับป่าช้าหมดนะครับ เมื่อกี้เราอยู่ด้านบนนู้นนะครับ สองฟากทางเลยนะครับ มี ที่เก็บกระดูกนะครับ อันนี้น่าจะเก่าแล้วนะฮะแต่อันใหม่อยู่ทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปนะฮะ ชาวบ้านนะครับ ตอนก่อนเนี่ยใช้เส้นนี้นะครับในการออกหา พวก หน้าฝนก็ไปหากบหาเขียดนะครับ แต่นะครับตอนขากลับมาเนี่ย เนี่ยฮะจะเห็นอยู่บริเวณเนี้ยนะครับเนี่ยยืนมั่งนะฮะนั่งอยู่ตรงบนนู้นมั่งครับ บนเมนมั่งนะครับ เมนเผาศพนะครับ เลยพอมีข่าว ลือหนาหูเข้านะครับก็เลยเส้นนี้พอเวลามืดก็ไม่มีใครวิ่งแล้วนะครับ สังเกตง่ายนะครับผมมาอยู่นี่ก็เกือบ ครึ่งชั่วโมงฮะยังไม่มีเสียงรถเลยนะครับ เดี๋ยวอยู่ตรงนี้สักพักเนาะ นะครับ เดินขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับบริเวณนี้เป็นป่าช้าทั้งหมดนะครับ อันนี้ถนนก็เพิ่งมาทำนะฮะถนนเนี้ยนะครับ ไม่อยากเดินหันหลังให้เลยอะ ความเสียวหลังเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตาม ทีมงานโคตรกลัวผีนะครับ เป็นกำลังใจสำคัญนะครับ ถ้าไม่มีพวกพี่ๆ ก็คงไม่มี กำลังใจนะครับแรงผลักดันในการทำคลิปนะครับที่ให้มาชมกันนะครับช่วงนี้นะครับโควิด สิบเก้า ก็รู้ๆกันนะครับ โอ้แต่นี้ทุกที่เลยนะฮะ ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับก็ ดูแลสุขภาพนะครับอยู่กับบ้านนะครับ ก็ดูคลิป โคตรกลัวผีนะครับอาจจะช่วยผ่อนคลายได้บ้างนะครับ อาจจะช่วยผ่อนคลายได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ ขอให้พี่ๆนะครับทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับมีเงินใช้นะฮะ ตลอดไปนะครับ ก็ได้เวลาแล้วนะครับอันสมควรแล้วดึกแล้วนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่ บ๊ายบายไปละบ๊ายบาย ขอให้รวยๆทุกคนนะพี่นะนะครับ